ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Review ช่องที่รวบรวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นรถซีดาน เอส ยู วี รถครอบครัวหรือรถสปอร์ตที่นี่เรานำเสนอข้อมูลจริงเสียงจริง และประสบการณ์การขับขี่จริง เพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Toyota Corolla Altis รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือเป็นหนึ่งในซีดานยอดนิยมที่ครองใจผู้ใช้งานทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศมาอย่างยาวนาน Toyota Corolla Altis สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับโฉมใหม่ในหอลายจุด ทำให้มันดูทันสมัยสปอร์ตและหรูหรามากยิ่งขึ้นตัวรถภายนอกมีเส้นสายที่เฉียบคม กระจังหน้าแบบใหม่พร้อมไฟหน้าและที่ดูดุดันมากขึ้นเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ของรถให้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตและมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ด้านข้างของตัวรถเน้นความเรียบง่ายแต่แฝงความพรีเมียม มีล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มมิติให้กับตัวรถด้านท้ายก็มีการเปลี่ยนไฟท้ายใหม่ให้เป็นแบบเลดเต็มรูปแบบทำให้ภาพรวมของรถคันนี้ดูโดดเด่นขึ้นในทุกมุมมอง เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะรู้สึกถึงความเรียบหรูและใส่ใจในรายละเอียด Toyota Corolla Altis สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ที่ใช้วัสดุคุณภาพสูง เบาะนั่งหุ้มหนังสีทูโทนให้ความรู้สึกหรูหราและนั่งสบายในทุกการเดินทาง หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด สิบจุดห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างราบรื่น นอกจากนี้ยังมีระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูง กล้องมองรอบคันและแอร์แบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารทุกคน ในด้านเครื่องยนต์ Toyota Corolla Altis ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรที่ให้กำลังเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน และยังมีรุ่นไฮบริดที่ให้ทั้งความประหยัดและความแรงควบคู่กัน ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ปรับจูนใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น การควบคุมพวงมาลัยและระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้มีความแม่นยำ และให้ความรู้สึกที่มั่นใจมากยิ่งขึ้นเมื่อขับขี่ในทุกสภาพถนน ในเรื่องของความปลอดภัย Toyota Corolla Altis สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคอง และระบบอ่านป้ายจราจรนอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน กล้องมองหลังเซ็นเซอร์รอบคันและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันที่ติดตั้งมาให้เป็นมาตรฐานในทุกรุ่นย่อย อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือระบบการเชื่อมต่อที่ทันสมัยมากขึ้น ด้วยแอปพลิเคชัน Toyota Connect ที่ช่วยให้เจ้าของรถสามารถตรวจสอบสถานะของรถ ดูประวัติการใช้งานนัดหมายเข้าศูนย์บริการและควบคุมบางฟังก์ชันของรถผ่านสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวกสบาย รองรับไลฟ์สไตล์ยุคดิจิทัลได้อย่างลงตัว โตโยต้า โคโรลล่า อัลติส รุ่นนี้มีให้เลือกหลายสีและหลายรุ่นย่อย ทั้งรุ่นเครื่องยนต์ธรรมดาและรุ่นไฮบริด ทำให้ลูกค้ามีตัวเลือกที่หลากหลายตามงบประมาณและความต้องการ โดยราคาเริ่มต้นของรุ่นพื้นฐานจะอยู่ที่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และอาจเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งล้านสองแสน บาทสำหรับรุ่นไฮบริดท็อปสุดทั้งนี้ขึ้นอยู่กับฟีเจอร์ที่เลือกและโปรโมชั่นของแต่ละโชว์รูม หากพูดถึงความคุ้มค่า Toyota Corolla Altis สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นรถยนต์ที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและทางไกล ด้วยสมรรถนะที่ดีเยี่ยมความปลอดภัยสูงและดีไซน์ที่โดดเด่นอีกทั้งยังมีระบบเชื่อมต่อที่ทันสมัย และประหยัดน้ำมันในระดับที่น่าพอใจ ทำให้มันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถซีดานคุณภาพดีสำหรับครอบครัวหรือการใช้งานในชีวิตประจำวันขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบ หากคุณชื่นชอบการรีวิวรถยนต์แบบละเอียดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Review ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆจากเราในอนาคตแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ